สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้เหมือนเดิมนะ วันนี้พามาชมเจ้าตัว AJ C Light นะคะ ก็จะให้มาดูว่าทำอะไรไปบ้าง มันก็ทำไปหลายคันแล้วแหละ จริงๆ คันนี้เขาก็ทำไปแล้วประมาณชุด 2 ชุดแล้วแล้วเขาก็กลับมาเพิ่ม เขาบอกว่าเดี๋ยวปีนี้น้ำไม่อาบสู้รถน้ำมันไม่ได้เขาบอกงี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนอ่ะดูว่ามีอะไรบ้าง บอกเลยว่าไอ้คันนี้นะแม่งโคตรสาวก Stage 6เลย เดี๋ยวลองมาดูกันนะปั๊มบนนะคะก็คือบนหน้าหลังเลย ก็จะเป็นปั๊มบนซ้ายขวาตัวนี้ก็เป็นของ Stage 6ซ้ายขวาเลย แล้วก็น็อตคันนี้จะเป็นน็อตโปโบสีดำทั้งคัน แล้วก็โช้คหน้านะคะ ตัวนี้เป็นโช้คหน้า Stage 6บอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีรถยนต์นะ แล้วแบบว่าไม่ได้แพงมากเราไม่ได้นี่นะ อย่าไปขับใกล้เลยเด็ดขาด โช้คหน้าแม่งคู่แสนกว่าบาทคิดดู เหลือทน แล้วก็จานดิหน้าก็เป็น Stage 6นะคะ ปั๊มหน้าก็เป็น Stage 6บอกเลยว่าคันนี้สาวก Stage 6ของจริง แล้วก็สายถักหน้าหลังก็จะเป็น เอิร์นค่ะ เอิร์นแท้หน้าหลังเลย แล้วก็ล้อหน้าจะเป็น MFZ ยางหน้าหลังเป็น Pirelli แล้วก็ตามมาด้วยเดี๋ยวระบบน้ำเดี๋ยวมาบอกทีหลังเลย แล้วก็ ตัวนี้ให้ดูตรงนี้ก่อนย่นคอเห็นไหมเพราะปกติคอมันจะสูงๆนะ ถ้าเป็นรุ่น AJ
ย่นสวยเลย
แต่อันนี้ก็คือย่นลงมาเห็นไหม
ครับ
ไม่ได้1สอด2สอดนะสอดไม่ได้เลย แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นคาร์บอนตัวนี้ แล้วก็ตามมาด้วยด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็น เบาะของ ทางแบรนด์ทางร้านนะให้เฮียยุทธอ่อนนุช46ทำตัวนี้ก็คือจะทำเป็น พื้นปูสแตนเลสแล้วก็กุกำมะหยี่ตัวนี้ ก็คือสวยงามแล้วก็เปลี่ยนฟองน้ำใหม่ ทีนี้ก็นิ่มไม่ต้องกลัวเลย ถ้าเป็นเบาะเดิมแล้วเราเอาไปทำนะ ไม่ได้ตัดพื้นอ่ะ บอกเลยว่าถ้าตกหลุมปุ๊บนะ แม่งไข่แตกแน่ๆเลย <laughs> อ่ะตามมาด้วยด้านหลังตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น RM นะคะ ตรงรุ่นของ AJ แล้วก็โช้คหลัง Stage 6ลองคิดดู พวกลีดพวกอะไรว่าเวสป้าใช่ไหมตัวเดียว 20,000 กว่า แม่งไอเฮียนี่2ต้น คิดดู 2 ตัวซ้ายขวา แล้วก็อ่ะเดี๋ยวให้น้าดูฝั่งนี้ดู เป็นไง2ตัวซ้ายขวาไหม2ตัวซ้ายขวาไม่เท่าไหร่ดู ตัวนี้แต่จานหลังตัวนี้นะใส่เป็นของซันสตาร์ขนาด180 มิลแล้วก็ปั๊มหลังก็จะเป็นตัว Stage 6เหมือนกัน แล้วก็สายถักเอิญก็อย่างที่บอกแหละค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์ยูมานะคะ มอเตอร์ยูมา3,000 วัตต์ 12 นิ้ว พวกสายเฟสสายอะไรนะดูดิสายเนี่ยเราเก็บตั้งแต่ฝั่งนี้ ไล่มาฝั่งนี้ การแยกสายเฟสก็บอกทุกครั้งอยู่แล้วค่ะ เพราะเวลาถ้าสมมติว่าสายอะปกติมันรวมกันมาเป็นก้อนเดียว
ครับ ครับ
ถ้าเวลามันร้อนปุ๊บเนี่ย ไม่รู้ละสายไหนมันร้อน ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราแยกกันออกปุ๊บเนี่ย คือถ้าใครร้อนก็ให้มันระบายตัวของมันเอง
ครับ
ไม่ต้องไปยุ่ง ทีนี้ก็ความปลอดภัยก็จะมากขึ้น บางคนในก็จะเป็นบางคนในหุ้มคาร์บอน แล้วก็ตัวนี้เอาเป็นว่า มาคุยกันถึงเรื่องระบบน้ำ ก็คือว่าตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นกล่องเรื่องความแรงเราบอกสเปคความแรงก่อนเป็นกล่อง EM 150 มอเตอร์ 3,000 วัตต์แบตเตอรี่ก็จะเป็น100 โวลต์ 55 แอมป์ 55 แอมป์เนี่ยถ้าเราขี่แบบสัก 90 ความเร็วนะตึงมือสัก 90 ไม่ได้แบบบิดพุ่งบิดพุ่งบิดพุ่งอย่างเงี้ยสัก 90 แบบตึงเหมือนเขาเรียกอะไรแล้วเราแช่ไป 90เนี่ย100 โลมีแน่นอนไฟฟ้าตัวนี้บอกเลยว่าระยะทางได้100 กิโลมีแน่นอนจ้ะเพราะจริงๆมันแอมละ2 โลอ่ะอันนี้เราเผื่อไว้ว่ามันอาจจะมีแบบพุ่งบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าสมมติว่าเราบิดเยอะกว่านั้นมันก็ความเร็วมันก็ลดลงตามเหมือนรถน้ำมันแหละถ้ายิ่งเร็วน้ำมันก็ยิ่งกินเป็นตามธรรมชาติแล้วก็ แบตเตอรี่เราก็ทำไว้ข้างในตัวเนี้ยเรา
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นคือทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนว่าให้มันอยู่ใน
ครับ
body เดิมทุกอย่างคือไม่ได้ออกมาเกะกะ
ครับ
คือไว้สเปคเดิมทุกอย่างแต่การที่จะไว้สเปคเดิมได้หนึ่งอย่างเราจะต้องมาตัด เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัดท้องทำพื้นใหม่เพราะการทำพื้นใหม่เนี่ยบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าเราทำท้องแบบง่ายๆอะนะสมมติเราต่อลงมาให้มันยาวหน่อยยังไงอะมันใส่บล็อกพอดีอยู่แล้วแต่เวลาเราขึ้นลูกระนาดอะไรล่ะ มันก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าสมมติว่าไปกระแทกอ่ะมันก็จะอันตรายอีกแหละแล้วก็แบตเตอรี่นะหญิงจะบอกนิดนึงว่าแบตเตอรี่ที่หญิงใช้เนี่ยมี BMS ตัดใช้แล้วก็ตัดชาร์จการตัดใช้ก็คือถ้าสมมติว่าเวลาเราใช้เนี่ยไฟมันเกินก็จะตัดถ้าเวลาเราชาร์จถ้าไฟมันเกินก็จะตัดคือความปลอดภัยมีแน่นอนไม่ต้องกลัวแล้วก็ ให้ดูเรื่องคัตเอาท์เราก็เสริมความปลอดภัยเรื่องคัตเอาท์ไปอีกหนึ่งตัวเห็นไหมคัตเอาท์อันนี้คัตเอาท์ <laughs> นะขอเสียงอีกรอบนึง <laughs> บอกมันเล็กจริงๆแต่ถ้าอย่างนี้คือบอกเลยว่าแม่งใช้งานได้แล้วดูสายไฟเส้นเบอร์เริ่มเทิมไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาเรียกว่ามันระบายเขาเรียกอะไรนะ ประสิทธิภาพมันดีกว่าเยอะเลยแล้วก็มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ 3,000 วัตต์ส่วนระบบน้ำนี่ก็จะเป็นมีบล็อกน้ำกล่อง EM 150แล้วก็ต่อมาด้วยเนี่ยเป็นระบบหม้อน้ำเลย ระบบน้ำเลยแล้วการระบบน้ำเนี่ยบอกเลยนะว่าน้าลองดูดิ เวลาเราเจาะเนี่ยคือเราต้องพยายามเจาะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพอดีเป๊ะๆเลยแม้กระทั่งปั๊มบนนะลองดูเนี่ยคือจริงๆมันก็ไม่ใช่เกิดมาแล้วมันมีปั๊มอย่างนี้นะคือทุกอย่างมันจะปิดเรียบแต่เวลาเราเจาะเราต้องทำออกมาให้เหมือนว่าเฮ้ยมึงเกิดมาพร้อมรถอ่ะมึงเกิดมาแบบพอดีเลยอย่างเงี้ยมันจะถือว่าเป็นการออกแบบและดีไซน์ที่แบบโอเคสวยตรงรุ่นแล้วก็ปลั๊กชาร์จนะปกติมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ชาร์จง่ายชาร์จคล่องสบายนะเป็นไงแล้วก็ เขาบอกเลยว่าปีนี้น้ำไม่อาบเจอกันหน่อยนี่
เขาว่าลั่นอันนี้ยังเงียบ
170 กว่าจีดูซิว่าจะเอายังไงนะ เธอเอาเถอะนะแม่งโคตรฝันร้ายเลย <laughs> เพราะพวกนี้รอบเริ่มไม่ต้องรอไงนะ
ครับ
ไม่รู้จ้าจะแบบถ่ายออกไปแล้วแบบแฟบอย่างนี้เลยเปล่า เดี๋ยวรอชมเอาเป็นว่าลองติดเครื่องฟังเสียงมอเตอร์ไม่ใช่ฟังเสียงท่อนะดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ระบบใช้งานได้ทุกอย่าง แต่คันนี้ก็จะจูนไว้แบบ soft ๆนิ่มๆ เบรกเป็นไง
สนิท
แล้วก็จะบอกเลยว่า เขาเรียกว่าบอกเป็นเกร็ดความรู้นิดนึง
ครับ
บางคนอ่ะเพิ่งเล่นรถไฟฟ้าบางคนไม่รู้เนาะเราจะบอกให้เป็นเกร็ดความรู้ถ้าใครที่รู้แล้วก็ถือว่าปล่อยผ่านไปแล้วกัน
ครับ
เรื่องกล่อง EM นะไม่ว่าจะเป็นสารพัด EM ก็แล้วแต่ถ้ารถไม่ดับเราห้ามปิดกุญแจถ้าปิดกุญแจปุ๊บไฟมันจะย้อนเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวผมจ้องอยู่แล้วจะทำอยู่แล้ว
เนี่ยถ้าปิดปุ๊บเนี่ยคือกล่องพังแน่นอน อันนี้คือหนึ่งทริคเลยนะว่าเราขับขี่รถไฟฟ้าเราต้องรู้ว่าข้อห้ามในการปรับแต่งจูนมีอะไรบ้างเดี๋ยวบางคนเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆรถผมเป็นไรวะถ้าเกิดเราทำเงี้ยกล่องเสียแน่นอนไฟมันย้อน
ถ้าไม่บอกผมไม่รู้อ่ะผมกะทำอยู่แล้วล่ะ
<laughs> อ๋อกะว่าเหมือนมอไซค์ดับ
แน่นอนครับ
ไหลเข้าไปเลยอันนี้เงียบอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เงียบเงียบเมียไม่รู้
<laughs> อันนี้เงียบอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอย่างนั้นนะ เอาเป็นว่าถ้ายังไงก็จริงๆคลิปนี้ก็เหมือนเดิมแหละค่ะก็พยายามแบบเอามารีวิวให้ดูนี่ให้น้าแพนกล้องนะยังจะมีอีกหลายรุ่นนะที่ยังไม่ได้รีวิวนะ Giorno ก็มาแล้วนะแต่ยังไม่ 100% นะก็รอชมอีกนิดนึงแล้วก็จะมีไฟฟ้าตัวนู้นยังไม่ได้รีวิวตัวนี้จริงๆแม่งเป็นยอดนิยมของที่ทางจีนเขาเลยนะคันขาวเนี่ยเดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หญิงจัดให้เพื่อเป็นกำลังใจในการเอารถมาให้ดูให้ชมกันเยอะๆนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามทางช่อง Facebook หรือว่า โทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้ไม่ว่า LINE หรือว่าจะเป็นTikTok คือสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยถ้าจริงๆแล้วอ่ะเน้นโทรน่าจะโอเคกว่าแล้วก็ติดต่อนะเป็นคนเที่ยงทำบอกเลยเที่ยงถึงค่อยทำ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่คือเที่ยงเราค่อยทำพยายามติดต่อกันหลังเที่ยงแม่งจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดเลย <laughs> โอเค ลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
Skibidi dop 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 dop. Yes, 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 yes. Skibidi dip, skibidi double.